Like a Hellcat.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเบนดี้เอ็กดีศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกม Among Us กันนะฮะ เมื่อในคลิปก่อนผมทำเกมแนวนี้เกมนี้ไปแล้วนะฮะ วันนี้เราผมก็เลยจะมาเล่นเกมนี้อีกนะฮะ มา โอเค โอ้โห เอาทำไมครั้งนี้มันบั๊กแล้วคือแบบ ผมกดปุ๊บเข้ามาปั๊บเลยอะ ก็อย่างที่รู้นะฮะผมเป็นชายดำนะ ผมเป็นชายดำ สีแดงนะ เข้าเกมสี่ ว้าว เปิดมาผมเป็น impostor เลยอะ ว้าว this is so epic อาการแรกของการเป็น impostor นะฮะ เราต้องไปตรวจสอบดูก่อนแต่แถวห้อง ห้องที่มันเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องวงจรปิดเนี่ยฮะว่ามีคนอยู่ไหม เอ้า เกิดอะไรขึ้น อ้าว ผมชนะแบบ epic ชนะแบบผมยังไม่ได้แบบแทบไม่ได้ทำอะไรเลยฮะคือแบบ ฮะเข้าเกมมาเอ้ยยังไม่ทันได้ฆ่ากันเลยแควกจบเกมแล้ว ไหน ผมต้องออกไปหาห้องใหม่กันดีกว่า ผมหมายว่าห้องนี้มันจะบั๊ก มา เข้ามาแล้วฮึบ อ้าว สีผมนี่มัน ช่างแปลกตามา ผมเป็นเจ้า เรดก็ได้ ไม่ไม่เรื่องมากอยู่แล้ว สัตว์เลี้ยงของผมก็จะเป็นนี่เจ้าตัวส้ม เห็นไหม เอาเป็นช็อปช็อปแล้วกัน <laughs> อ้าว เป็น impostor อีกแล้ว ห้องก่อนก็ได้เป็นห้องนี้ก็ได้เป็น ดีจริงๆเลยนะเนี่ย ไหนดูซิมี quest อยู่ที่ห้อง generator เอห้อง generator generator ไม่มีคนเห็น ห้องนี้มีคนมาไหม ห้องนี้มีหนึ่งห้องนี้ไม่มีฮึบ โอเค ก็เหมือนว่าจะยังไม่มีคนมาเอาเอาเอาวิ่งก่อนวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งลงท่อ โอ้เกือบตายแล้ว ผมมาอยู่แถวนี้กันดีกว่า อ้าว อ้าวมีคนกดเนี่ย เอาไงเดีย อืมตามไปก่อนเลย หู หูไก่อืม โอ้แล้วก็ skip มี skip มี skip เพื่อนอีก เร็วๆสี่ เค เอฟ อ่ะ บีโบนออกเกม อ๋อ คนที่โดนฆ่า สอง หนึ่ง หมดเวลา อ้าว skip สาม skip สาม เอลองผมลองไปปิดปากเจ้าดำก่อน เพราะเดี๋ยวเจ้าดำมันจะ เผลอปากวืดไป เดี๋ยวผมต้องตามเจ้าโอ้โห ขูดาวนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไหนตามเจ้าดำไปสิสิบเจ็ด สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้า ผมยังฆ่าไม่ได้ โอเคเอาละ มาปุ๊บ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 ปั๊บ โอเคเรียบร้อย ไม่มีใครเห็นวิ่งวิ่งวิ่ง จบเกม แล้วพวกเราก็ชนะ อะไรเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ไม้ Willing for hot เขาต้องออกจากห้องเราไปหาห้องใหม่อีกรอบ มา ตรงนี้แล้วกัน โอ้โหเข้ากันเร็วเหลือเกิน หาห้องดีๆอ่ะ อันนี้ โบ๊ะ หวังว่าจะไม่มีใครแย่ง skin เรา ชายชุดดำ ผมว่าผมเป็น หัวหน้าแก๊งพับแพทดีกว่า ท่านผู้ชมอาจอาจจะไม่รู้จัก แต่หัวหน้าแก๊งพับแพทก็คือแบบเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตัวร้ายในเกม เออในเกม Henry Stickmin นะอะ เนี่ย Henry Stickmin ที่วิ่งตามผมอยู่ เย่เย่เย่เจ้าขี้กางเมน อ๋อ เอาห้องนี้ช้าไปเดี๋ยวผมไปหาห้อง ห้องนี้น่าจะพอได้ ชึบ โอ้โห มีคนแย่งสีผมไป สีเหลืองนะ ตืดตืดตืดสีเหลืองหรือเขียวอ่อนผมไม่แน่ใจนะเพราะผมตาบอดสี เข้าเกม อ้าว ผมได้เป็นอีกแล้ว วัด นี่คือผมไม่ได้แบบเปิดโปรผมไม่ได้โปรนะ คือนี่มันเนาะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเลดเลดแต่สีดำ เดี๋ยว เลดแต่สีดำเนี่ยนะ มันดูแปลกๆนะเพื่อน ไหนมาดูที่ห้องนี้สิเพื่อนว่าไง ฉันขอดูก่อนนะ แป๊ก ปุ๊บ อืมไง จังหวะนี้ไม่มีคนเห็น อ๋อมีคนนึงเห็นอยู่ ว่าไงเพื่อน อ้าวโอ้โหออกซิเจนโดนออกซิเจนโดนดูด ไม่ใช่ออกซิเจน วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน เดี๋ยวผมต้องให้คนนี้มาช่วย วิ่งวิ่งมาเร็วมาเร็วเพื่อน เวลาเท่าไหร่สิบสิบกว่าวิ ฉันอยู่ตรงนี้เองอ้าวโอเคเอ้า อ้าวอ๋อเฮ้ยมากันไม่ทัน มากันไม่ทันก็เลยออกซิเจนหมดก่อน ชุบ นี่หัวหน้าแก๊งแพท ทีนี้เราจะลองไปเป็นคนที่แบบมีครอบครัวดูบ้างนะฮะ นี่ครอบครัวมีลูก พอก่อน เอ้า ผมอยากเป็นผมไม่อยากเป็น ผมอยากเป็นคนเหมือนเดิม ผมได้เป็นอีกแล้วอะไรเนี่ย What the heck ผมเป็นตลอดเลยนะนี่คือผมยังงง เอา เอาคอมพิว ไม่มี quest ได้ทำงั้นฆาตกรก็สบายบือสิครับ อันนี้คือโอ้โหอยู่กันเต็มเลย โอ้ต้องกลับสินะ อ้าวคนพบศพ นอดไม่ใช่ผม เอ้า เพราะว่าแปลกแล้ว Impostor หายไปโอ้ ลองฆ่าไอ้เจ้า เจ้านี่ละนี่นี่นี่เจ้า ม่วงเนี่ย เจ้าม่วงเดี๋ยวฉันตามนายไปนะ เจ้าม่วงนายอยู่ไหน อ๋อต้องมาทำไฟสินะ นี่ เรียบร้อย ดูพวกเราต้องขากันได้ดีนะ แฮ่ แฮ่ แล้วสุดท้ายผมก็ชนะ อีกครั้งมาเข้ามาอีกรอบนึงอะจุ นี่ผมเป็นคนมีครอบครัวผมเป็นคนที่ทะเยอทะยาน เออ เป็นประธานาธิบดีดีกว่า ฮ่าฮ่า ผมเป็นประธานาธิบดีประธานาธิบดี ประธานาธิบดีประธานาธิบดี ครั้งเนี้ยผมว่าผมคงได้เป็น เอ้าเป็นอีกแล้ว มันเป็นอะไรนักหนากับตัวผมเนี่ย งั้นผมทำเอาแบบให้จับได้เลยดีไหมแบบเอ๊เปิดเกมมานี่แน่จับได้ อ่าโอเคไม่ต้องรอ cooldown แล้วเสร็จแล้ว โอ้โหกลุ่มมันมา เอ้า เดี๋ยวผมออกเกมแล้วไปหาห้องใหม่กันดีกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยคือผมได้เป็นฆาตกรบ่อยเกินไปละ ชุบ นี่ มันดี ขอสีดำชุบ ผมว่าผมเป็น เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า ดีกว่า ชุบ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของผมก็จะเป็นลูก Not me ฉันไม่ใช่นะฉันคือ เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า คือ ไม่มีใครที่แบบ เติมเลยเหรออย่าบอกนะมีผมคนเดียวนี่เหรอ อ่าโอ้ ดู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  แล้วสิบคนแล้วหาห้องให้เริ่มเลยสิ คนไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นคนแบบมันทะลุออกไปนอกบ้านนอกเรือ ห้าสี่สาม โอ้ยครั้งนี้ผมไม่ได้เป็นนะเพราะผมขี้เกียจเป็นและอยากเป็นคนทำ quest ทำไมผมไม่เป็น ทำไมผมได้เป็นเนี่ยนี่คือตัวปรับผมนะดูเลยท่านผู้ชมดูเลยเนี่ยผมไม่ได้กดแบบเป็นฆาตกรนะ แล้วมันคือแบบมันได้เป็นอ่ะ คุณผู้ชมงงไหม เนี่ยผมยังงงเลย เดี๋ยวผมปิดกันมันบังหน้าจอ นี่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  นี่นี่นินจา คือผมบอกเลยนะฮะถ้าเกิดใครมุดท่อใน แมปเนี้ยผมบอกเลยบอกได้เลยว่า มันจะแบบ warp ไปได้ไวมากคือแบบไปได้ทุก map อะฮะ ทั่ว map เลยนะเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่า skip โหวตไปก่อน skip โหวตไปก่อน อ้าวตัวผม bug อ้าว what black black braille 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 เดี๋ยวผมเอาไปอีกรอบนึงก่อน ผมไม่อยากเป็นฆาตกรผมเป็นคนมีครอบครัว งั้นไหนๆผมก็เป็นหมออีกาแล้วเปลี่ยนชื่อเลยแล้วกัน เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้าเรียบร้อย บุ๊บ โอ้โห มีคนแย่งสีผมเลย แต่ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียสผมไม่ซีเรียส ผมไม่ ผมเนี่ยที่ผมซีเรียสแล้วนะ ดู ผมไม่ได้เปิดแล้วมันดันมา What the What the bed What เดี๋ยวมีคนมาไหมไม่มี ตรงนี้มีอยู่หนึ่งคน เรียบร้อย ตายซะ มุดท่อวุบ วุบ แล้วผมก็ชนะ เอาล่ะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ก็ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมช่องผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ